สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่อง น้องใบข้าวชวนกินเนาะ มื้อนี้เห็นปลาหมึกรถปลาหมึกรถปลาหมึกย่างแล่นกาย คิดอยาก ไข่ปลาหมึกย่างเป็นตากินเป็นตากิน ก็เลยจัดซะเลย เบิ่งอันนี้ อันนี้ไข่มันเด้เนี่ย ไข่ปลาหมึกทั้งนั้นเลย เพิ่นว่าซื้อครบสิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ นี่เป็นตัวเนื้อมัน เบิ่งไข่มัน ห่วยๆผักแก้มเขาก็มีหมักแตงมีอั่นโหระพาหน่อยหนึ่ง นี่น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มเจ้านี่ก็ใส่ได้อยู่เดะเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มซีดซาดดีขนาด นวดลงไปเลยนวดลงไปเลยจ้ะนวดลงไป ราดลงไปเลยจ้า อาวุธเฮามา อืม จะลอง กินไข่มันมั้งกัน บางคนน่ะเขาว่าคันบ่เคยกินน่ะสิเมาอีหลีบ่ไข่แต่ว่าข้อยกินดูแล้วล่ะ อืม อืม แซ่บ ไข่ ไข่แท้ๆมันเลยอะ ไข่แท้ๆมันเลยอะ อืม ไข่แท้ๆมันแซ่บอยู่แซ่บอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ ให้หลายนำเด้อเจ้าเนี่ย เอาแล้ว กินบ่น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มมันนี่ซูซ่าดีนะ ฝนตก <laughs> น้ำหุ่งเลย ตกมาแห้งเกือบเนาะ ฝนตกลิ้นลิ้น ใบเขานอนกับพ่อ มื้อนี้พ่อไม่ได้ไปแรงงาน ช่วงโควิด งานมีหน่อย เปิดแอร์นอนกอดกันอยู่ <laughs> บรรยากาศ ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ฝนตกบรรยากาศ บรรยากาศเป็นตานอนน่ะ มองค้างมันอะ มักหนัก มัน มันจุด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 ดิอืม แต่มนกับเฝ้าดีดีเบิ่ง <laughs> นั่งมือไพ่กันพุ่นเด้ เบิ่งแยงสุขภาพนำเด้อพี่น้อง ฟ้าฝนมาบ่เป็นระบบระบายแบบนี้ นี่หยังคือระบบระบาย ฟ้าฝนมาบ่เป็น เวลา ผู้เทื่อเพิ่นสิมีกะหล่ำให้เพิ่นบ่มีกะหล่ำหั่น กะหล่ำแพงหรือเปล่า บ่อวยน้ำจิ้มมันแซ่บน้ำจิ้มมันแซ่บ จิ้มมันแซ่บอยู่ จิ้มมันแซ่บใส่ได้ เพิ่นก็ขายดีขายเบิดทุกมื้อเลยจ้า มีลูกชิ้นมีปลาหมึก อืม ละอองฝน วันนี้ มีน้องคนหนึ่งเนาะเพิ่นถามมาเพิ่นแชทมาถามว่า พี่คะว่าซั่น พี่พี่ คลอดน้องมาใหม่ๆพี่ไม่ ไม่มีของแสลงแบบของแสลงนี่กินได้หมดเลยเหรอคะ ไม่ใช่ จะบอกให้ฟัง คลอดลูกมาได้อาทิตย์หนึ่ง กินไปทุกอย่างเลย บ่ฮอดอาทิตย์หรอก ก็กินทุกอย่าง แต่ว่า เผ็ดน่ะก็บ่ได้กินเผ็ดแห้งกินเผ็ดพอดีพอดีอะ ก็บ่ได้กินเค็มแห้ง แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้กินหลาย กินอย่างละหน่อยๆหมอเพิ่นบอก สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แต่ว่าของดองบ่แตะเลย พวกผักดอง พวกนี้บ่กิน พี่น้องเมืองไข่มัน มอง ไข่มัน แต่ว่า แม่ลูกอ่อนบางคนก็บ่คือกันเสมอไป เพราะว่า บางคนก็พิษ บ่ขะลำอ่ะ ตายคาปากเลย มันแล้วแต่คนหรือเปล่า แต่ว่าข้อยอ่ะ ใบข้าวก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเวลาถืกฝนอ่ะ มันไข้ตลอดเลย จับไข่ ไข่จับสัน ว้าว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 อู้สะใจขนาดไข่มันอะ ผมอยากอยากหลายมือแล้วแต่ว่าเรามีแต่ขี่รถไปทางพุ่น เมนนอก ซอยนอก เวลาเรามาทางนี้เจ้าของกับเขาบ้านแล้ว ไม่เคยหาเราจะเถอะ หนานี่หนาหนา คือบ่ไปตกอยู่หม่องเขาเจ้าเฮ็ดนาผู้คนก็ได้ เนาะ มันตกอยู่หม่องคนทำงาน ไปกระทำ มันตกอยู่หม่องคนทำงานไปทำงานกับเปียกมอดยอดพันลูกหมาตกน้ำ น้ำจิ้มเพิ่นนั่น คล้ายๆน้ำจิ้มอยู่อุบล มันกินหัวถึงไทยนะ ทางอุบลเวลาเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้ม เพิ่นเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นพวกเนี้ย ข้อยสังเกตเนาะ เวลาข้อยไป เพิ่นสิมักใส่ขิงใส่ตะไคร้นำนะแต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์รสชาติแปลกๆไป ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วคนมักเหรอ คนบ่มักเหรอ กินบ่ได้ ซินดี้กับคุกกี้บ่กล้าขอ เพราะอย่างเดียว ไม่แสอยู่ใกล้ๆ ตีอยู่ บ่กล้าตีแฮงดอกย่านมันเจ็บ <laughs> ขู่มัน ขู่มันซื่อๆ แต่หลังจาก เวลาเห็นพิษกะตีอยู่ บ่ให้มันเฮ็ดอีก บ่ตีแฮงย่านมันเจ็บหัก สองขวบแล้ว อีคุกกี้อะฉลาดนะ ฉลาดทั้งสองตัวแหละ ฝนพี่น้องเลย <laughs> ค่ะ สูบหน่อยค่ะเปียกเบิดเลย สูบหน่อยหัวหัว ตอน เห็นหลังคา หยามหน่อยโพด แง้งสุขภาพกันน้ำเด้อพี่น้องเลย ไปใส่มาใส่กระมัดระวังเอา เห็นได้ไหนเนาะโรคภัยมันหลาย มันสิบ่ออกไปเลยก็บ่ได้ คนเขามันต้องทำมาหากิน บ่แม่นว่า ย้านโรค บ่ไปหรอกเฮ็ดงาน เดี๋ยวใส่มากินน่ะมันนะแม่นบ่ล่ะ ย้านส่ำใดก็ต้องไปเก่า จะค่า บ้านค่าน้ำค่าไฟ มีแต่เหตุการณ์นั่นนะ เกิดอย่างขึ้นกับประเทศไทยบุญเนี่ย มีแต่เหตุการณ์ร้ายๆ คิดคือข่อยบ่ ถูกสาปบ่ ถูกสาป ถูกสาปย้อนพลุงข้างบ้านข่อยหรือเปล่า อืมพลุงข้างบ้านข่อยแล้วเป็น เนี่ยแหละอืมสงสัยจะถูกสาปย้อนพลุงข้างบ้านข่อยนี่แหละแล้วปากบ่ดีไหม พลุงข้างบ้านข่อยนี่นะ ปากอืมคือเสียมกุดขี้แหละ ไอ้ดีตาสังตาสัง ว่าลูกเกิดมาเหี่ยงเนาะคนแบบนี้เนาะ ใครจะทำก็ทำไปสิ ผมก็ทำเต็มที่แล้วนี่อ่ะตายแล้ว <laughs> ตลก ฝนจะนานนะ ปีที่แล้วฝนมาแป๊บเดียวนะ ก็คือว่าปีนี้ฝนจะนาน ก็ปีที่แล้ว อืม ยาย แม่ข่อยมันเป็นโรคก้า หน้าดำน้า ตางามงาม ยิ้มละ อย่าว่าเด้อ เคยมีเทื่อหนึ่ง ข่อยแพ้ปลาหมึกนั่นแหละ ที่จริงข่อยแพ้อาหารทะเล ข่อยกินยาแก้แพ้ก่อน ตอนที่ยังบ่มีลูกอะ แพ้พวกอาหารทะเล กุ้งปลาหมึกพวกนี้แพ้ แต่ข่อยแปลกใจว่า มันเกี่ยวกันบ่พอคลอดลูกมานะ เออ บ่เป็นเลย มันได้ถ่ายเลือดบ่ ย่านแมนเนาะพี่น้องมันได้ถ่ายเลือด กินเถอะนะ ผื่นขึ้นเต็มปาก ถ้าบ่กินยาแก้แพ้ไป กินก็กินได้บ่หลายแล้วค่ะปวดหัวผื่นขึ้นปวดหัว โอ้ยอิ่มพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้าไป กดไลค์กดแชร์ช่องน้องใบข้าวชวนกินแล้วก็ในช่อง YouTube ก็ น้องใบข้าวชวนกินเด้อจ้าฝากนำแหน่เด้อ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ แม่น้องใบข้าวเนาะ ฝนตกบ่เซาเลยพี่น้อง อยู่ข้างนอกโดนบ่ได้ เพราะว่าถึงละอองฝนเลยเจ็บตายไข้ มันเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วบ่มีวี่แววว่าสิเซาเลยเด้เนี่ย อ๋อ เบิ่งพี่น้องฝนตก <laughs> ตกแห้งขนาดเลย ตกคักตกแน่ ไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ